พระเอกเขาเป็นพี่ชายคนโตและเป็นผู้สืบทอดของตระกูล Shiunji ที่ร่ำรวย มีทายาททั้งหมด เจ็ด คน เขาคือพี่ชายคนโตที่ยังโสดและไม่มีแฟน และกำลังถามน้องชายของเขาว่า นี่ชิองทำยังไงฉันถึงจะมีแฟนแบบนายอ่ะ ชิองก็ตอบไม่รู้สิ ตอนที่จีบกัน ตอนนั้นอารมณ์มันพาไปน่ะ คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่ spoil ในตอนที่หนึ่งฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วโอกาสก็เข้ามา และถามว่าไม่แอบซุบซิบอะไรกันยะ สองหนุ่มนั่งจับเข่าคุยกันตั้งแต่เช้าตรู่ทำตัวมืดมนไม่สมเป็นทายาทตระกูล Shiunji เลยนะ เซฮะ บทสนทนาของผู้ชายส่วนใหญ่น่ะ สิบเปอร์เซ็นต์คือเรื่องงานอดิเรก สามสิบเปอร์เซ็นต์คือเรื่องผู้หญิง และอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องลามก มินามิ งั้นทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นเรื่องผู้หญิงหมดเลยนะสิ บัลลิตายแล้วมินามิแค่ สามสิบ บวก หกสิบ อย่าคำนวณผิดเลย ต้องเป็นเรื่องผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สิ และน้องคนเล็กสุดที่เป็นเด็กเงียบๆเรียบร้อยและน่ารัก ชิองก็พูดขึ้นมาว่า ใช่ใช่อาราตะบอกฉันว่าช่วงนี้ร่างกายของโอกะดูเป็นสาวขึ้นน่ะ เบลเซเคิลลูกแม่เขมือบไอ้โรคจิตนั้นซะ และพระเอกก็โดนเขมือบจนลงไปนอนกองกับพื้น พระเอกก็เลยตะโกนกลับมาว่าใครจะไปมองเรือนร่างของหล่อนด้วยสายตาที่หื่นกามกันฟะจริงสิ วันเสาร์นี้ว่างกันไหม เราคุยกันว่าจะฉลองวันเกิดโคโตเนะข้างนอกน่ะ พ่อจะมาด้วย และหลังจากนั้นทุกๆคนก็มาฉลองวันเกิดให้กับน้องคนสุดท้องที่อายุครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์ ทุกๆคนก็กำลังจะชนแก้วฉลอง แต่พ่อของเขาก็พูดขึ้นมาว่าก่อนกินข้าว พ่อมีเรื่องที่ต้องบอกพวกลูกๆก่อน พ่อตัดสินใจมานานแล้วที่จะพูดตอนโคโตโนะอายุครบ สิบห้า ปีพอดี จริงๆแล้วพวกลูกทุกคนน่ะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกันหรอก และหลังจากที่ทุกคนได้รู้ความจริงนั้น ก็ทำให้งานฉลองวันเกิดของน้องคนเล็กกลายเป็นห้องที่เงียบไปเลย จึงทำให้พระเอกกับสาวงามบ้าน Shiunji ทั้งห้าวุ่นวายกันเลยทีเดียว Anime เรื่องนี้มีชื่อว่ารักว้าวุ่นในบ้านชิอุนจิ สามารถรับชมได้ที่ทาง Anyone Thailand